สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมืออีกมือหนึ่งครับ อาจจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ สวัสดี เอฟ ซี มีสิบสามคน <laughs> แล้วก็ พี่น้อง ที่มัก กีฬาในการต่อนกเขานะครับ มื้อนี้มาอยู่แถวบางยางของสมุทรสาครครับ เห็นไว้ครับ แต่ว่าก็คงสิแข็งนะครับ แถวนี้ เพราะว่าสายไอ้ ของอาจารย์หลายๆอาจารย์ เดินทางผ่านเสร็จนี่แท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาล่อรุ่นนะครับว่า สายแข็งนี่ผมสิเก็บได้จักแต้มบ่ครับผม เดี๋ยวรุ่นไปน้ำกันครับผม รุ่นตามกันครับ เอาครับ นกติดอีก ตดติด return ครับ ตอนนี้ แต่ว่าได้นกไม่ นกติด return ครับนี่ครับ นกติด return ครับ เดี๋ยว ผมกำลังไปเอาครับ ติดแล้วครับ อันนี้บออยู่ในกล่องนะครับผมเพราะว่า ไอ้ผมโฟกัสไปที่เมสซี่เจ แต่ว่า return บอ บอได้ ติดกล่องไว้นะครับนะครับ นี่ครับ เงือกเธอเลยว่าได้เสียงไงซ้ำครับ ครับว่าได้เสียงไงได้ยินเสียงไงโอ้โหไม่หนุนด้วยครับ นี่ครับ ครับผม อืม ครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับ แต่เสียงใหญ่คารม มีหนุนอยู่ครั้งหนึ่ง ไม่ได้ครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าเสียงอะไร น่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวเอารีบเอาเอาออกก่อนครับเราจะไปเอาเสียงใหญ่คารมครับ โอเคครับผม ครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวเมียหรือเปล่าครับ เดี๋ยวก็ดู ผมว่าน่าเป็นตัวเมียของเสียงใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ return ไปขึ้น ใกล้ๆที่ตรงไอ้เสียงใหญ่มันอยู่เลย โอเคครับผม เดี๋ยวตามกันเรื่อยๆครับ น่าจะมีลุ้นหลายตัวครับ อ่าเมสซี่เจกำลังโยนครับ อ่า แต่ตัวหนึ่งของผมติดไว้ฝั่งนู้นนะครับ ไอไอรีเทิร์นครับตัวนี้ชื่อรีเทิร์น ครับ ไม่รู้จะไอ้นี่หรือเปล่า แต่ตอนนี้เรียกเรียกแล้วครับเรียกก็ เดี๋ยวนี้รอ วันนี้มาสามต่อนะครับมีเมสซี่เจ มีไอ รีเทิร์นแล้วก็มีเสียเบี้ยวครับ ตอนนี้เห็นโฉมแล้ว เห็นโฉมแล้วครับแต่ว่าตัวนี้อยู่ที่ ไอรีเทิร์นครับไปแล้วครับไปหารีเทิร์นแล้วไปหารีเทิร์นแล้วครับ ไปหารีเทิร์นแล้ว นก ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าได้หนึ่งตัวแถวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมพูดตรงๆเลย <laughs> ตอนนี้ก็ รีเทิร์น อนอัวแล้วเดิน เดินวนอยู่ในพระเนี่ยครับอ้าว วนไปวนมาครับ คูแล้วครับ ครับลุ้นฝั่ง เมสซี่เจไม่มีนก ร่วมนะครับแต่ว่าไอรีเทิร์นนี่มีแนวโน้มว่า จะเข้าร่วมแต่ยังไม่ถูกจุดครับ นี่แหละ โอ้เสียงโตด้วยครับเสียงโตด้วย อือโฉ เผยโฉมออกมาสองตัวแล้วครับ ไอ้นกเขาชวาเสียงจะโตตัวนั้นหรือเปล่า มันขยับเดือด ท้องฟ้าสีทอง เลี้ยงอลามครับเมสซี่เจเรา สวยไหมครับพี่น้องโอ้ผมก็ว่าคักก็เด้ท้องฟ้าสีทอง งามอยู่ครับ ถ้าว่าได้แล้วเด้ครับมือนี่ตัวหนึ่ง อ่าแล้วครับ นกนกป่ามาหาเมสซี่เจแล้วครับตอนนี้ เลยครับเลยมาอยู่ใกล้ๆกับผมนี่แหละ เสียง ได้ยินเสียงไหมครับ ผมนั่งในก็นั่งกับพื้นเลยครับ ตอนนี้นั่ง เสียงได้ครับเสียงได้ เสียงใส่ได้ แต่ไม่รู้ว่าภาพจะเห็นหรือเปล่านะครับเพราะมันย้อนแสงครับ เสียงได้ครับ อยู่ใกล้ๆกับผมเลยนะครับตัวนกป่า อันนี้เมสซี่เจก็เลาะตามสเต็ปครับ ตาม ไปแล้วครับไปแล้วไปไปแล้วครับโฉบไปใกล้ๆแล้วไปแล้วครับอ่า เมสซี่เจ กับนกป่าครับ โอ้ยลุ้นขนาดนั้นเหรอเมีย ดูครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เสียงเสียงเป็นไงไม่รู้นะครับผมไม่ได้ยินครับรถก็เยอะครับ ต่อนกข้างถนนก็อย่างนี้ครับ ดูว่า เมสซี่เจจะ หลังจากที่ไปแก้ไขกระหังมา จะมีแต้มหรือเปล่า ครับตอนนี้กำลังสู้กันอยู่ครับ คารมเป็นไงบ้างก็ฟังเอาเอาครับ ดูครับ ถ้าครูมาสู้เมสซี่เจได้เลยครับ คุณจะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ เอาเลย เอาเลยลูกเดี๋ยวใจเย็นลูกได้ขึ้นแน่ เสียเบี้ยว อ่า เดี๋ยวผมไปเอาแว่นตาก่อนไม่ไหว <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย เอ็มมองเห็นเหรอ ย้อนแสงครับ มองไม่เห็นเลย โอ้ แว่นตาไปไหนวะ แว่นตาก็ยังจะมองไม่เห็นอยู่ ครับ อ๋อ เอาแม่ สู่ไผว่าสู่ว่าสู่เมสซี่เจ สู่ไผบ่สู่มาสู่เมสซี่เจ เอาแม่เจ้า เอา ไอ้รีเทิร์นก็ตอนนี้ก็เรียกครับ เอาครับตัวผู้
เรามาเป็นลูกดวงสุดรอบเลย
อ่า อ๋อ อ๋อ ครับดูด้วยนะครับจะสู้เมสซี่เจได้ไหม เมือง โธ่เลี้ยงคู่จะมาสู่นกตัวนี้ได้ยังไง เอาเอา เอาเอาเขาลูกอย่าไปยอมแพ้ พ่อจะนั่งถ่ายอยู่นี่แหละ <laughs> นั่งดิน
ดวงดวงอาทิตย์กินนกไปแล้ว
<laughs> เอา เอาลูกเอา จัดครับจัด เอาเลยเจ อย่าให้เสียชื่อค่ายเรา <coughs> โอ้ตัวนี้เสียงมวนนะ ตัวนี้เสียงเพราะอยู่ด้วย ได้ยินแค่แป๊บแป๊บแป๊บอะ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยสองตัว โอ้ไอรีเทิร์นมันไม่ค่อยได้ออกนกนี่นกไม่ค่อยได้ออก อ๋อครับ อวยหน้าอวยหลังอยู่ครับ พี่น้องอวยหน้าอวยหลังอยู่ครับดูกันยาวๆครับ อวยหน้าอวยหลังอยู่ครับ อ๋อ อ๋อ โอ้ตัวนี้ใส่ได้อะ ไอ้ที่ตีตะไลวันนั้นแหละ <laughs> ปักท่อนี้เรียกไอ้ลูก โอ้ยอมเขาแล้วว่าเจ๊
น้องสู้ตายเลย
ไม่นกป่ามันก็ต้องสู้อยู่แล้วไง อ่า ไอ้เจเดิน ไอ้เจหลบแล้ว รอบแล้วว่าเขาขู่
เจบอกผมรู้สึกคอแห้ง
อืม อ๋อครับ ยังมีขุนพลนะครับที่ผมยังไม่เอาขึ้นนะ เขาก็คือเสียเบี้ยวครับ เอาเจเอาอีกยกครับเจเอาอีกยกแล้วอ๋อจัด จัดมาหลายยกแล้วอ๋อ ครับ วันนี้ว่าจะมาเทรนเมีย ขึ้นพะเนียดด้วยนะครับวันนี้ อืม อือหือมันมันก็ไม่ยอม ดูครับดูกันยาวๆละน่าจะเป็นหนัง ชีวิตแล้วแหละครับ มวยคู่นี้ นกป่าก็มันก็หมุน ซ้ายหมุนขวาอยู่ครับไหวหน้าไหวหลังอยู่ครับ แต่ไม่ยอมกระโดดครับ ดูครับ อ่าเตะเอาอีกแล้วครับอ่า อ๋อสู้ใครก็ได้แต่อย่ามา สู้กับเจนะ ตึก เอาลูกเอา เอิง ไปสิเบิดก้อนกันนะมาเบิ้ง อืม เอาไหม เอาเอาไว้หน้าไว้หลังคือกันเหรอวะ เออเจ้าเก่งอะ เอานกปลาตัวนี้ผมว่าเสียงมวนนะครับ ผมว่าเสียงมวนถือใจผมเยอะ เนี่ย แต่ขันตัวดีหลี เป็นตัวผัวตัวที่ผมบักรีเทิร์นจับได้ครับ อืม
ขอแห้งทั้งคู่แล้ว
อืม อืม ครับดูว่าอ๋อ อันนี้ก็ อ๋อ อ๋อ ครับ ครับได้โอ้ สู่กันยาวครับคู่นี้ อืม เอาแม่เอาแม่ สู้ยาวครับสู้กันยาวสู้กันยาว โอ้โหเมสซี่เจครับดูครับ ดูครับอือฮึ โอ้โห สู้กันแบบยกนี้ เนี่ยสลับกันเล่นนะ นกอ้าวบทของนกป่าแล้วเมื่อกี้เมสซี่เจเล่นแล้ว ครับ นี่มันโยนอยู่ดิไอ้รีเทิร์นก็โยนนะตอนนี้รีเทิร์นก็โยนครับนกเสียดายเสียดายมากๆครับนกตัวนี้เสียงดีครับมีคารมด้วย แต่ผมไอรีเทิร์นไปจัดตัวเมียมันมาก่อน <laughs> จะแก้ยังไงทีนี้ เรียบร้อยไปแล้วครับเมสซี่เจทำได้ครับผม กระหัง ที่แก้ไขใช้ได้ครับ โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูครับพี่น้อง ถ้าอย่างนี้ไม่มีผ้า อืม <laughs> ครับ อืม อ่า เสียงดีครับ สุดยอดเลยครับผม แก้ว เมสซี่เจ จัดให้ครับ เป็นการแก้พะเนียดครับพอดี ช่างเขาทำมาไม่โอเคผมก็เลยให้ช่างหนวด เดี๋ยววันหนึ่งจะพาไปดูช่างหนวดครับ นี่ครับ โอเคครับผมใช้ได้เลยครับ เสียงตัวนี้ดีครับผมยอมรับว่าดีแล้วจะมันจะมี เนี่ยไอที่สองกุ๊กเสียงเสียงใหญ่อะ ตัวนี้คาลมตัวนี้มีคาลมครับ อืมอืม นี่ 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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ จัดสักหน่อยครับ นี่ รถเงียบแล้วครับ <coughs> เอาครับ นก เอาเอา เอาโหยลงมาต่ำเลยทีนี้ ไม่ขึ้น ดูดูดูมันทำ วันนี้จะได้กลับบ้านไหมครับเนี่ย <laughs> เอาขึ้นลูกขึ้นเอา เร็ววันวัน โอ้ยนะ เจ้าสิขึ้นอยู่ เจ้าสิขึ้นอยู่ เอา ไปไปไปอยู่น้ำกันนะ ขึ้นอีกแล้วไหมใกล้ๆไหมเอาไหม เร็วเอาเอา นั่นน่ะจวก จวก จวกหัวได้เลยเอาจวก จวกเนี่ย โดดขึ้นไปนั่นน่ะไปมันหยาดเมียเจ้าน่ะไป โดด โดดหนึ่งหนึ่งอึด อึดเอา โอ้ยเบาได้แล้วลูกเลย โอ้เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยครูลูกครู ครูเลยครู ทีเทิร์นครูเลยลูก อยู่หน้าชานแล้วลูกครูครูโอ้โหหัวขยับ โอ้ยไม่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 ได้เหยียบคอนนะ ถ้าเหยียบคอนลงแล้ว เนี่ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหตัวนี้ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยว เอาที่ใส่ขาไว้เลยครับเอา อือหือ รู้ไหมครับว่า เรียบร้อยครับ เอาแปลมาให้ดูครับโฉมของ ไอเสียงใหญ่คาลมครับ เสียงใหญ่คาลม สุดยอด อ๋อ ไม่สนใจมึงหรอก นี่ครับ เสียงใหญ่คาลมครับ ดูกันเลยครับ ดูโฉมเขา สุดยอดครับเมื่อนี้หมานครับหมานรีเทิร์นไหม ปะโถสมกับได้กินข้าวอยู่ ครับ ดูโฉมของ ครับโฉมของเสียงใหญ่ คาลมครับ เดี๋ยวเอาออกให้ดูใกล้ๆเลยครับ ว่าสวยไหมใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พ่อไม่ได้เอาไปฆ่าไปแกง <laughs> ไม่ต้องกลัว นะ นะ จับไปให้ผัวหน่อย นี่ครับ ดู เสียงดีครับตัวนี้ เสียงดี เสียงดีก็ นะครับ พักพวกไม่มาขอ ก็คงต้องเลี้ยงกันไป คงแต่ขอก็คงจะ ต้องคุยกันยาวหน่อยครับนี่ครับสวยไหมครับ ผมว่าสวยนะตัวนี้ ไม่รู้อะสวยไม่สวยไม่รู้ แต่รู้ว่าคารมดีอะครับ โอเคครับผมลุ้นกันต่อไปครับ ตรงนี้คงจะมีแค่นี้แล้วครับนก เดี๋ยวรอให้เขามา
เก็บหมดแล้วนี่
<laughs> โอเคครับผม แก้ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า